ก็ไม่เคยเห็นที่แบบว่ามาลงเซลล์ในเยอรมันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เซลล์ที่ปารีสนะคะ แต่ก็ไม่ได้เซลล์แบบทุกปีนะ แต่ปีนี้แบบว่า
เขาก็จะ
โชคหล่นทับมาก เรียกมหกรรม sale Hermès นี้ว่า Hermès Exceptional Sale นะคะ ซึ่ง เซลล์เนี่ยคือปีนี้แบบว่าหรูหราหมาเห่ามากค่ะทุกคน คือแบบว่ามาลงที่ Munich จ้า สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับช่องของเบียร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เบียร์ก็ อยู่ที่เมือง Munich นะคะ วันนี้นะเป็นวันพิเศษนะคะ ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ เบียร์ก็จะไปช็อปของHermès นะคะ ซึ่ง Hermès เขามีแบบ เซลล์ค่ะทุกคนคือในชีวิตนะคะ ที่เป็นแฟนคลับของ Hermès มาเนี่ยไม่เคยเห็นเลยว่า Hermès Sale นะคะ แต่รอบนี้แบบ Hermès Sale 50-60% เลยนะคะทุกคนก็ ทำไมถึงได้มา เพราะว่าเราก็ได้รับอีเมลจากHermès นะคะ ซึ่งเป็นอีเมลinvitation นะคะที่ เขาก็จะ เรียกมหกรรม sale Hermès นี้ว่า Hermès Exceptional Sale นะคะ ซึ่ง เซลล์เนี่ยคือปีนี้แบบว่าหรูหราหมาเห่ามากค่ะทุกคนคือแบบว่ามาลงที่ Munich จ้า คือแบบ ฉันก็เตรียมตัวแบบว่าไปตามเต็มที่เลยค่ะทุกคนคือแบบว่าปีนี้มาลงที่ Munich นะจ๊ะ เพราะว่าปกติแล้วว่า เซลล์ของ Hermès เนี่ยเป็นแฟนคลับมาก็หลายปีแล้วนะคะ ก็ไม่เคยเห็นที่แบบว่ามาลงเซลล์ในเยอรมันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เซลล์ที่ปารีสนะคะ แต่ก็ไม่ได้เซลล์แบบทุกปีนะ แต่ปีนี้แบบว่า โชคหล่นทับมากจ้ะทุกคนคือ เป็นอะไรที่แบบว่าตั้งใจแล้วว่าปีนี้ก็จะแบบว่าไต่เต้า <laughs> ในการช้อปปิ้งนะคะ ซึ่งช้อปปิ้งเนี่ย ตอนนี้มันก็เป็น เขาเรียกอะไรนะ summer sale ใช่ไหมเพราะว่าช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยก็จะมีแบบ summer sale หลายๆแบรนด์เลยทุกคนคือจริงๆแล้วอะคนเราอะสวยได้ไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปซื้อราคาเต็มจ้า เราแบบว่าราคาลดราคาน่ะก็ซื้อได้เพราะว่าเวลาที่เราใส่เวลาที่แบบว่าเรา แต่งองค์ทรงเครื่องเนี่ยถามว่ามีคนมาถามเราไหมว่าเธอซื้อตอนเซลล์เหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นคือแบบว่า ถ้าแบบแต่งแล้วอุ๊ยมันได้มัน perfect มันครอบคลุมลุคในวันนั้นนะจ๊ะทุกคนคือ ไม่ต้องแบบ ไป worry มากกับ เรื่องที่เราต้องไปซื้อราคาเต็มถูกไหมคะ คือแบบ เบียร์ชอบมากถ้าเกิดเหมือนเซลล์เนี่ยคือจะตาโตจ้ะคือจะแบบชอบหาข้อมูลเป็นนักแบบว่า กูรูช้อปปิ้งตัวยงเลย คือชอบแบบป้ายยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเบียร์ก็จะมี นัดตอนเที่ยงครึ่งนะคะ ซึ่งเราก็ทำนัดไปวันนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายวิดีโอในนั้นไหมนะคะ ก็ อย่างน้อยล่ะ ฉันก็อาจจะแบบมีวิดีโอแวบๆให้ เพื่อนๆดูนะคะ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะ ไปช้อปปิ้งนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องเดี๋ยวเราก็จะไปทานอาหารเช้ากันนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็ ค่อยไปช็อปนะจ๊ะทุกคน วันนี้แบบว่า อารมณ์ดีมากจ้า ตอนนี้ก็แต่งหน้าแต่ก็ยังไม่เสร็จนะ <laughs> ยังแบบว่ายังไม่เต็มลุคค่ะ เดี๋ยวไปทานอาหารเช้ากันก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงตรงพอดีนะคะ นี่ก็กำลังขับรถกันไปนะคะ ไปงานHermès Exceptional Sale นะคะ ตอนนี้โหรถติดมากเลยเนี่ย ตั้งแต่แบบว่าขับมาเนี่ยยังไม่เจอไฟเขียวเลยจ้ะ คือแบบ แดงทุกไฟแดงเลย โอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นว่าในงานจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ด้านหน้าแล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นHermès นะคะ แต่ว่าเราก็จะเข้าได้ตอนเที่ยงครึ่งนะคะ ทุกคน ก็วันนี้ก็ เต็มที่นะคะ แบบว่ามาช็อปเต็มที่เลยนะจ๊ะ เพราะว่า คิดแล้วว่าโอเคมันคุ้ม เพราะว่ามันครึ่งราคาไง ซื้อไปทีเดียวเนี่ยคือแบบว่าใช้เป็น10 ปีเลยนะคะ <laughs> ก็ไปดูกันนะคะ แต่ข้างในไม่ทราบว่าจะถ่ายวิดีโอได้ไหม ยังไม่รู้เลย เพราะว่าปกติแล้ว เข้าไปข้างในแล้วมันเข้าไปชั้นใต้ดินแบบลึกลับมากแบบ คงไม่มีสัญญาณอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็จะพยายามถ่ายคลิปให้ได้มากที่สุดนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาถึงโรงแรมนะคะ ทุกคนจากการช้อปปิ้งของมหกรรมช้อปปิ้งใหญ่ยักษ์ Big Sale นะคะของHermès นะคะ ก็ประทับใจมากเลยนะคะ วันนี้คือเลือกไม่ผิดที่แบบว่าไปวันเสาร์นะคะ เพราะว่าหนึ่งคนอะแบบว่า น้อยมากค่ะเดินแบบว่าโหแบบเดินสบายเลยจ้า แล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่ดีอย่างหนึ่งก็คือปกติแล้วอะเขาจะจำกัดเวลาในการช็อปใช่ไหมคะ เหมือนเบียร์ก็จะได้เวลา 12:30 น.ถึง บ่าย 2นะคะ แต่วันนี้แบบว่า คือก็ เรายังช็อปไม่เสร็จอะชั่วโมงครึ่งเรายังแบบว่ายังแบบอึ้งๆกังๆบงๆอยู่เลยเราก็แบบว่าไปถามเจ้าหน้าที่นะคะว่าฉันช็อปต่อได้ไหมอะไรเงี้ยเขาว่าอุ้ยไม่เป็นไรเลยคือแบบว่าเธอจะช็อปถึงกี่โมงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะโหแบบ ปังมาก คือเราก็ช็อปต่อ แล้วแต่ว่าวันนี้ คืออัดคลิปได้น้อยมากเลย เพราะว่าที่ข้างในเขาเคร่งครัดมากกับการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะ เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอ เวลาเราเดินไปตรงไหนนะคะ เขาก็จะมีกล้อง แล้วถ้าเกิดเหมือนเราแบบ หยิบขึ้นมาถ่ายอะไรเงี้ยทุกคนก็คือเจ้าหน้าที่เขาก็จะเดินมาแล้วเขาก็จะ เตือนทันทีนะคะ คือโดนไปครั้งหนึ่งจ้า แต่ก็ ไม่เข็ดจ้ะ พยายามแบบว่าแอบสุดฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะคะ ก็มีหลาย item นะคะ ที่แบบว่าลดราคาแบบโอ้ยหรูหราหมาเห่ามาก แล้วแบบว่าถ้าไม่ซื้อเนี่ยไม่ได้ คือแบบ ถึงขนาดแบบว่าบางไซส์ที่เราปกติเราจะเหมือนรองเท้าใช่ไหมคะ เราก็จะใส่ไซส์37 ใช่ไหมทุกคน แล้วไซส์37อ่ะมันหมดเว้ย ทำไงล่ะทีนี้ก็คือพยายามเว้ย พยายามแบบยัดไซส์36 ยัดให้มันได้อ่ะทุกคน ก็สรุปไม่พ้นนะคะ ก็ตามมา ลากมาทั้งแถบนะคะ <laughs> คือเป็นอะไรที่แบบว่า สนุกสุดเหวี่ยงอ่ะคือเราต้องแบบว่า เฮ้ยมันแบบต้องชั่งน้ำหนักไงเหมือน item นี้เอ้ยก็อยากได้ item นี้ก็อยากได้แต่มันไม่มีไซส์บางครั้งเราก็ต้องพยายามแบบว่า adapt ไปดูซิว่าไซส์เล็กกว่านั้นมันมีไหมเราก็พยายามแบบใส่ให้เข้า <laughs> ยัดให้เข้าทุกอย่างที่อยากได้เราก็แบบว่า เนาะเดี๋ยววันนี้แบบว่า ตอนแรกกะว่าจะ unboxing ให้เพื่อนๆดูนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่ามันไม่ไหวจริงๆมันเหนื่อยมากเลยแบบร่างจะแตกค่ะทุกคนบอกจริงๆเลยคือแบบไม่ได้เหนื่อยเพราะการเดินนะคะมันเหนื่อยที่แบบว่าต้องมัน เฮ้ยพอไปดู item นี้แล้วต้องมานั่งคิดไง จะเอาดีไหมว่าจะตำดีไหมว่าจะป้ายยาดีไหมอะไรเงี้ย มันก็แบบ สมองต้อง ทำงานนิดนึง ประมาณนั้นนะคะแต่ก็ไม่ผิดหวังเอาเป็นว่าวันนี้ก็ ขอลาไปก่อน นะคะเพราะว่า คือเดี๋ยว unboxing ค่อยมา unboxing ละกันเนาะเพราะ มันก็มีหลาย item นะคะ นะเดี๋ยวสำหรับ unboxing นะคะก็อาจจะเป็นวิดีโอหน้านะคะของ Hermès unboxing นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะก็ หวังว่าคลิปนี้คงแบบว่าทำให้เพื่อนๆแบบอมยิ้มกุมกิมกุมกิมนะคะคือแบบ ผู้พาไปเปเว้ย ก็หัวเราะได้นะจ๊ะ เป็นว่า ขอลาไปก่อนเท่านี้นะคะขอบคุณที่ทุกคนมากดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์ใครมีคอมเมนต์อะไรแบบว่าที่แบบว่าอยากถามหรืออยากให้เบียร์ทำแบบ คอนเทนต์อะไรอะไรเงี้ยก็เสนอมาได้นะคะก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวนัดเพื่อนทานข้าวนะคะเดี๋ยวว่ากลัวว่าจะไม่ทัน ก็เอาวิทเซนนะคะทุกคน take care นะคะ have a nice weekend บ๊ายบาย.